แล้วใครเป็นใครเป็น อ่าก็ทุกคนครับ ผมเจอเกม Murder แล้ว นั่นไง นี่คือ ใครนะไอ้น้ำนายอำเภอมา ดูดิว่าใครจะเป็นฆาตกรกันในหมู่พวกเรานี่แหละ อยากรู้อ่ะ ผมจะปีนขึ้นไปบนหลังคาได้ไหม ถ้าเกิดว่าเพื่อนมายืนแบบนี้ แล้วผมก็กระโดดเหยียบหัวเพื่อน แล้วก็ปีนขึ้นไป แต่เพื่อนจะไม่ยอมอยู่นิ่งๆอ่ะโอ้นั่นไงฆาตกร ฆาตกรครับ เร็วเร็วเร็วเฮ้ย sheriff ตาย sheriff ตาย sheriff ตาย ไม่นะ sheriff ตาย เอามาปืน ทำไมปืนมันอยู่สูงจัง ปืน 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 กระโดดไปถึง โอ้โหปืน ปืนมันอยู่สูงเกินทุกคนเห็นไหม โอ้โห ปืน แล้วใครจะเก็บได้ ถามจริง ใครจะเก็บได้ ถามจริง แค่บอทแบบนี้ โอ้โห เอา มาเก็บ เอ้ย ปืนอยู่สูงมาก ใครจะเก็บได้ ปืนอยู่สูงมาก ใครจะเก็บได้นั่นน่ะ โอ้ ปืนอยู่สูงมากเลยเพื่อน โอ้โห ปืนอยู่สูงขนาดนั้น ใครจะไปเก็บได้ทุกคน จริงไหม พี่ชายและลูกพี่กำลังตั้งแคป แคปอะไรเหรอเพื่อน เพื่อนปาอะไรไปอะ ผมอยากขึ้นไปบนเสานี้ว่ะ โดยใช้กล่องแค่อันเดียว แค่นี้ผมก็ขึ้นไปได้แล้ว เอาเฮ้ย ไม่ได้ ผมเคยทำแล้วนี่มันได้นะ เล่นยาเอิร์ธนี่ไง เห็นไหมผมอยู่ที่สูงถ้าเกิดลาวามา ผมผมรอตายก่อนเพื่อนเลย แล้วผมไปไม่ได้ด้วยประเด็น โอ้โห ผมนึกว่าเราสามารถไปได้ เขาปิดประตูขนาดนี้มา รอบต่อไปใครจะเป็นกัน มาดูดิ รอบต่อไป ไหนฆาตกร โอ้โห รอบนี้ฆาตกรชนะครับ นี่เขาฆาตกรของเรา และนี่นายอำเภอไม่รอดเลยครับ เละตุ้มเประรอบต่อไปใครจะเป็น โอ้ดาดก่อน ดาดนี้เลย ดาดนี้เลย ดาดเดิม อืม ผมยังไม่มีตังค์ถึงพันเลย ผมอยากสุ่ม สุ่มอะไรอ่ะ สุ่ม เขาเรียกว่าสุ่มมีดนะ ผมยังได้มีดกับปืนกากๆอยู่เลย เออ ก็ไม่เป็นไร โอ้ยเพื่อนถือตะเกียงเหรอ มารอบต่อไปใครเป็น ผู้บริสุทธิ์ ผู้บริสุทธิ์คือคนรอดชีวิต มาดูดิว่าใครเป็นกัน เออ แบตจะหมด ชาร์จแบตหน่อย <laughs> แบตจะหมดโถย ยังเล่นอยู่ดีๆเลย แต่ ดูดิใครจะเป็นรอบนี้ เฮ้ยเพื่อนอยู่นิ่งๆดิเอ้า ชนะเลยเฮ้ยมันปีนขึ้นไม่ได้เนี่ย โอ้โหอุตส่าห์ว่าจะปีนขึ้น เจ้า ชนะเว้ยครั้งนี้ดูที่ใครเป็น เอ๊ะ นายอำเภอของเราคือเพื่อนเรานี่วะนี่ไงเพื่อนเรา วัด วัดเพื่อนบอกว่าวัด นายอำเภอคือเพื่อนของเรากันดาบนี้ ด่านนี้เหรอด่านนี้ดีกว่า ด่านนี้เพื่อนด่านนี้ ถามจริงนะถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ามันมีด่านนี้ด้วยล่ะ <laughs> ถ้าเกิดว่ามันมีด่านที่เราเป็นออฟด็อบบี้เนี่ยมันมีไหม ผู้บริสุทธิ์อีกแล้วอยากเป็นฆาตกรจังสองรอบนี้ยังไม่ได้เป็นฆาตกรกับผู้บริสุทธิ์เอ้ยไม่ใช่ อะไรนะนายอำเภอ ยังไม่ได้เป็นเลยสองรอบนี้ ใครจะเป็นกันนะ แปลกใจจังใครจะเป็นน้อง น้อง ใครจะเป็นน้องใครจะเป็นน้าเออ เบคอนเวียนเอ้ย โอ้โห เปิดมาตายก่อนเพื่อนเอ้าไม่ใช่ไอ้นี่ตายก่อนนี่ เพื่อนผมเองขอเต้นหน่อยนะ สวัสดีเพื่อนเอ้า เฮ้ยทำไมเพื่อนเหล็กกันนั้นนะ เหยียบหัวหน่อย เต้นด้วย เอ้า เพื่อนเป็นไรไง อืมเอ้ย ผมแปลกใจมากเลยถ้าเกิดว่า มันมีดาบเนี่ย มันอัดกันเต็มแน่นอนเลยว่ะ ด่านนี้ใช่ไหมเวลาฆาตกรเป็นใช่ไหม แล้วเราเผลอเรานึกว่าคนนี้เป็นฆาตกร ยิงไม่เข้าแล้วฆาตกรมาฆ่า sheriff แต่ แต่ มาใครชนะ sheriff แน่นอนถ้าเป็นสีฟ้าแบบนี้ ก็ ไปกันจะเป็น นี่ไง ว่าแล้วต้องเป็นผึก sheriff อ่านง่ายๆคือ sheriff ผู้บริสุทธิ์แล้วก็ ฆาตกร murder murder คือฆาตกรแน่นอน เอาด่านนี้เพื่อน ด่านนี้โอ๊ยเดี๋ยว ไอ้กู เว้ย เฮ้ยมอนามานาเดนเดนเว้ย ทำไมมันไม่มีเพลงแบบเว้ย เฮ้ยนามาเนมาดินาเนโดเว้ย เฮ้ยมอนามือโนดิโนดิง เอามารอบต่อไปใครจะเป็น ฆาตกร เออได้เป็นสมใจด้วย อืม ได้เป็นสมใจแล้วของผมกำลังโหลดอาวุธได้เลย เนี่ย เก็บเหรียญมั่งดิเพื่อน เก็บเหรียญมาเก็บเหรียญมั่ง เขาไม่รู้หรอกมั้งว่าเราเป็นฆาตกร เมื่อกี้เขาไม่เห็นหรอก โอ้โห เก็บเก็บตังค์เก็บ เก็บตังค์รอให้คนอยู่ใกล้ๆหน่อย แล้วเราค่อยฆ่าไงล่ะ มานี่เลยมานี่เลยจะไปไหน ฆาตกรบุกลึก แล้วก็เก็บบีด คิดว่าเราจะเนียนแต่เราก็ไม่เนียนนะ เอ้า เฮ้ยเอ้าทำไมผมฆ่าเขาไม่ได้ เฮ้ยเอ้า เอ้าอะไรเอ้า เอาดิ เอ้าอ๋อ เมื่อกี้คือบั๊กครับบั๊กบั๊กแน่นอนบั๊กแน่นอน อืม แตก เมื่อกี้มันแตกอะทุกคน เนี่ยเห็นไหมดูดิ แหลกอีกแล้วเน็ตผมก็มี เออ เอ้ย เอ้ยแหลก เอ้า เอ้ย เอ้า อะไรเอ้า เอ้ย เอ้า ทำไมเอ้า เฮ้ย มันเป็นไรไง กดติดตั้ง เอ้า สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แหละครับ